ครับก็ตองครับตอง เอ ที เอ็กซ์ พี เนาะเอผมก็บริษัทผม เอ ที เอ็กซ์ พี ก็ทำเป็นบริษัททัวร์นะครับเป็น wholesale ตั๋วเครื่องบินแล้วก็ให้บริการลูกค้าด้วยกันเราไม่ได้ขายตั๋วเครื่องบินไม่ได้ขายโรงแรมไม่ได้ขายเราไม่ได้เป็นเจ้าของตรงนี้เราเราขายบริการหลักๆเลยคือเราขายความสะดวกสบายให้ลูกค้า
อืม อืม อืม
นะครับขายความมั่นใจขายความตรงนี้
ก่อน ก่อนจะมาจับธุรกิจตรงนี้เนี่ยตอนนั้นตองเป็นคนพื้นที่ที่นี่เลยหรือเปล่า
ผมเป็นคนเมืองชล
เป็นคนชลบุรี
ผมเป็นคนชลบุรีเป็นเด็กบ้านนอกครับที่เข้าไปเรียนในกรุงเทพสิบปีผมเรียนในกรุงเทพสิบปี
อืม เรียนที่ไหนเอ่ย
ครับ ผมเรียนชลบุรีแล้วเรียนชนชายจบชนชายแล้วก็ไปต่อที่เตรียมอุดมนะครับแล้วก็เอ็นติดที่นิเทศจุฬาก็อยู่ที่อยู่ตรงนู้นใช้เวลาทั้งหมดสิบปีก็หลงแสงสีอยู่ตรงนั้นนะครับ
อ่า เฮ้ยเดี๋ยวถามนิดนึง
<laughs>
การที่คิดว่าเป็นเด็กบ้านนอกเนี่ย
อืม
แล้วเข้าไปเรียนเตรียมอุดมเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะทำไมตอนนั้นถึงเลือกเรียนเตรียมอุดม
ครับ สอบติดครับ
สอบติดตั้งใจหรือเปล่าว่าฉันจะต้อง
สอบติดครับก็ตั้งใจไปสอบจริงๆแล้วตอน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 อยู่ประมาณมสามก็เข้าไปเรียนพิเศษคือเป็นเด็กที่ชอบเรียนพิเศษมากนะครับพ่อแม่จะให้ความสำคัญเรื่องการศึกษาเรื่องเรียนพิเศษเรียนกีฬาเรียนดนตรี
อืม
คือเราจะได้หมดอะครับแล้วก็ชอบไปเรียนกวดวิชากับครูที่เป็นครูโรงเรียนเตรียมอุดม
อื ม อืม
ครับก็เลยได้แนวทางว่าตอนไปสอบก็เลยได้มีเปรียบกว่าชาวบ้านเขาหน่อย
อ่า
ประมาณนี้ครับก็เข้าไปเรียนในกรุงเทพตกตกตกวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยครับต้องเข้ากรุงเทพทุกเสาร์อาทิตย์ครับ
แล้วตอนนี้เข้าไปเรียนเตรียมอุดมตอนนั้นเรียนเรียนแผนกไหน
ผมเรียนศิลป์คำนวณ
ทำไมถึงเลือกศิลป์คำนวณ
เพราะว่าเราไม่ชอบเรียนวิทยาศาสตร์มากนะคือคือทางพวกมันอยู่ที่คณิตศาสตร์ด้วยเนาะพอเลขเราหัวไม่ไปหัวเราไม่ได้ไบรท์ขนาดนั้นนะครับแล้วก็เรื่องของฟิสิกส์แล้วก็เรื่องฟิสิกส์เคมีชีวะก็ไม่เอาเลยก็เลยตัดทิ้งหมดเลยมาเรียนสายภาษาคณิต
อ่า ใช่ แล้วแล้วแล้วตอนนั้นรู้ไหมว่าถ้าเกิดสมมุติถ้าเรียนศิลป์คำนวณตรงนี้เนี่ยโอเคมันจะมีแนวทางที่จะไปต่อมหาวิทยาลัย
เลขยังเอาอยู่ รู้ครับเพราะว่าถ้าไม่เรียนวิทย์แล้วเนี่ยหมอเลิกพูดเลยหมอหมอถูกไหมครับหมอทันตะเภสัชไม่ต้องพูดถึงแล้วก็วิศวะก็ไม่ได้ด้วย
ได้เป็นไหม <laughs> เออ
ถูกไหมฮะอ่าแต่จะไปได้ทาง เศรษฐเศรษฐศาสตร์นิตินิเทศอ่าใช่พวกนี้ครับ
เออ บริหาร แล้วตอนที่จบเนี่ยผลการเรียนดีไหม
ผมอยู่ในสถาบันอันดับต้น top top ของประเทศนะแต่ว่าผลการเรียนเนี่ยแย่มาก
เยี่ยมมากนี่คือ
แย่มากเลยตอนเรียนเนี่ยนะตอนเข้าไปเรียนคือคือเด็กๆเรียนเก่งมากนะครับแล้วพอโตขึ้นมาก็จะเริ่มเรียนห่วยลงเรื่อยๆ
เออ เกิดอะไรขึ้น
เอ่อมันสนุกไปกับสนุกไปกับเพื่อนๆนะครับชอบเรียนรู้นอกห้องมากกว่าเรียนในห้องเนี่ยฮะอันนี้คือตัวตน
อื ม อืม ที่ว่าผลการเรียนห่วยเนี่ยคือตอนนั้นถัวเฉลี่ยอยู่ประมาณ
ครับ เออก็เรียนตั้งแต่สี่ครับลงมาเหลือหนึ่งนะฮะอ่า
อ๋อโอเคห่วยจริง <laughs> จากสี่มาหนึ่งเนี่ยห่วยจริง
<laughs>
อ่านะแล้วตอนที่ผลการเรียนตกเรื่อยๆเนี่ยคนในครอบครัวมองเรื่องนี้เป็นยังไงซีเรียสไหม
เอ่อซีเรียสแต่พอโตแล้วมหาลัยมันไม่เกี่ยวแล้วไงเขาไม่เกี่ยวแล้ว
เออ
อ่าแต่ตอนตอนเรียน
แต่ก่อนจบม หก นี่สิ
ก่อนจบม หกยังโอเคอยู่ครับ
อ๋ออ๋อ
อ่าผมจบเตรียมอุดมเนี่ยก็ประมาณอ่าสามกว่าครับ
อ๋อแต่แต่
สามกว่าสามกว่า
นั่นแสดงว่าช่วงช่วงห่วยแตกนี่คือช่วงช่วงมหาวิทยาลัย
อ่า มหาลัยแล้วโตแล้วเริ่มเริ่ม
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ฮะ ติดเพื่อน
ติดเพื่อน
ติดเพื่อนติดแฟนดื่มเหล้าทุกวันนะครับเที่ยวทุกวัน
อื
ครับ
ม
แล้วก็เอ่อก็ตามภาษาเด็กผู้ชายอะครับวัยรุ่นผู้ชายเนาะ
แล้วทำไมตอนนั้นถึงตัดสินใจเรียนนิเทศ
เพราะว่า
ตองทราบใช่ไหมว่านิเทศจบมาแล้วมัน
ชื่อคณะ โลโล ใช่ตอนแรกผมอยากจะเป็นแบบเสนาหอยไหม
เสนาหอย
<laughs> คิดดูตอนตอนแรกๆก็อยากอยากจะ อยู่ในวงการบันเทิงเนาะตอนแรกเนาะตอนแรกสุดเลยก็เรียนไปเรียนมาคือเรารู้สึกว่ามันไม่วิชาการมากอะนิเทศอะ
อืมอืม
อ่า
เออ
มันจะสนุกสนุกเรียนแบบสนุกสนุกแล้วก็คะแนนมันสูงด้วยนะครับเป็นคะแนนที่เป็นคณะที่คะแนนสูงที่สุดของประเทศนะ
เออ ใช่
ตอนตอนอ่า
ดังจะตายอืม
ใช่ก็ก็แล้วเราก็ได้เพื่อนที่ช่วยเหลืออุปถัมภ์คอยติวให้เราคอยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใช้เวลาก่อนที่
อืม
entrance ผม entrance รุ่นสุดท้ายเลยได้คะแนนค่อนข้างสูง ครับ
อืมแล้วตอนตอนที่เรียนนี่คือผลผลการเรียนก็ดิ่งไปเรื่อย
พอเข้ามาเรียนที่นิเทศปุ๊บก็ไม่เรียนเลยครับเลิกเรียนหนังสือเลย <laughs> ก็แต่ก็เข้าบ้างนะเข้าไปเข้าไปเช็คชื่อเข้าไปฟังเข้าไปอืม
ๆไม่ยัง เอ่อรายงานตัว
คือเราไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นนะครับเพราะว่าในแก่นของมันอ่ะผมเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งแล้ว ฮะพอปีสองปีสามปีสี่ไม่ไม่ได้ตั้งใจเรียนเท่าไหร่
ถามจริงกลัวไหมถ้าเกิดสมมติว่าเฮ้ยเราไม่เข้าเรียนงี้เออโดน
ทำฮะ โดน retire ใช่ไหม
retire ผลการเรียนเรียนไม่จบที่บ้านเอ่ยอะไรเอ่ย
ผมคำนวณไว้หมดแล้ว
อ๋อแสดงว่าถ้าแย่สุดก็ยังอยู่ในจุดที่เรารับได้
นะครับ ใช่ใช่
อืม
ครับ
และสิ่งที่เราคำนวณไว้เป็นจริงใช่ไหม
ก็เรียนจบมาได้ครับก็
อ๋อ
<laughs> นั่นแหละ
โอเค
ฮะ
ใช้ใช้เวลาเรียนตามปกติ
ทั้งหมดของผมเจ็ดปี
ฮะ
นะ
นิเทศอะนะ
ใช่
ปกติเนี่ยนะปกตินิเทศมันสี่ไม่ใช่เหรอ
<laughs> เพราะผมเรียนเพราะว่าผมเรียนผมจะบอกว่าผมเรียนหมอเพราะว่าเพื่อนจะเป็นหมอเยอะ
อ่า
<coughs> พอเพื่อนเป็นหมอก็เรียนต้องจบพร้อมกันถูกไหมครับ
อ่าอ๋อใช่ใช่
อ่าอย่างนี้ครับ
เรียนนิเทศแต่ใช้เวลาเรียนเท่ากับหมอ
<laughs> ใช่ใช่
แล้วช่วงระหว่างที่เรียนเนี่ยรุ่นของเราบางคนจบไปแล้วเราต้องมาเรียนกับรุ่นน้องรุ่นอะไรอะตอน
อ๋อเรื่องธรรมชาตินั่นแหละก็เป็นเหตุผลที่มันต้องดึงไปพอแทนที่จะเป็นสี่พอเป็นแทนที่เป็นห้าแล้วจบที่ห้าใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นหกเป็นเจ็ดไง
เราไปเพลิดเพลินอะไรกับตรงนี้
ผมรุ่นรุ่นที่นิเทศจุฬานะคือรุ่นสี่สิบเอ็ดเนาะแต่ผมรู้จักไปถึงรุ่นสี่เลยอะ
อือฮึ โอ้โห
เอ อ แล้วจะเป็นคนที่คือเราเหมือนกับในคณะก็จะค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงในทางไม่ดีหน่อยอย่างเนี้ยนะครับแต่เราก็เราก็เด็กกิจกรรมด้วยเนาะคนก็จะรู้จักเราเยอะ
เออเออ เออ
รุ่นพี่รุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยรู้จักหมดนะครับก็ เราชอบไปดื่มเหล้ากับพวกรุ่นพี่ที่เป็นผู้กำกับ
อื
อ่าผู้ที่เป็น
ม
พวกนี้ที่สายสายในวงการนะครับ
วงการบันเทิง
คือใครคือเมื่อไหร่ที่มีรุ่นพี่มาเนี่ยก็จะไปหมดละไปทุกที่เลย
อืม
ครับร้านไหนร้านไหนไปหมด
ตอน ตอนนั้นคืออะไร แค่ไปเข้าไปสู่ตรงนั้นสนุกสนุกหรือว่าเราต้องการอะไรถึงจะไปคุกคู
นั่งคุยกันครับ นั่งคุยกัน
คุกคี
ครับคลุกคลีที่นั่งคุยกันนั่งคุย สพเพเหระครับเรียนรู้ชีวิต
การที่ตองใช้เวลาเรียนถึงเจ็ดปีตรงนี้เนี่ยเอ็กซ์ตร้ากว่าคนอื่นสามปีตรงนี้เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ตองคิดว่าตองได้อะไรถ้าเกิดไปถามคนข้างนอกนี่ว่าโอ้โหมันใช้เวลาเรียนนานชิบเป่งเลยอะตองได้อะไรจากตรงนี้
ผมได้ได้เรียนรู้ในเรื่องความลำบากเนาะได้เรียนได้อายด้วยได้เรียนรู้ที่จะจะรับมือกับมันยังไงเรื่องเราต้องอายอะเราต้องเข้าไปเรียนกับรุ่นน้องอะ